แบรนด์จากอเมริกานะครับลองดูว่ามันคมขนาดไหน
ดู ครับ ดูนะครับ ดูวิธีกันครับ
คมขนาดไหนนะครับดู
คมขนาดไหนครับดูนะครับ นี่สมมติว่าทรงผมเมื่อกี้นี่ดูง่ายนะ
ครับ ครับ
ทรงลองทรงพอกิน พอกระเทิน
ลองส่งกระเทือน
ลองทรงกระเทิน
จะเป็นต่ำได้ไหม หรือจะเป็นกลางเลยต่ำขาว
ต่ำขาวต่ำขาวได้ต่ำขาวเขาเรียกต่ำขาวนี่ขูดเลยครับคมมากเห็นไหมครับ
ต่ำขาว ทรงต่ำขาว
มันมีทาโฟม
โฟมก็ทาตอนโกนหนวดครับ
ตอนกันยังไม่ทา
นี่ดู ตอนกันนี่เอาความสะดวกถ้าทาโฟมมันบังตามองไม่เห็น นี่ดูมาดูข้างหลัง
ปกติพ่อเขาจะทานั่นด้วยนะทาสบู่แต่สมัยก่อนจะทาสบู่
สบู่แต่สบู่เหม็นมือเหม็นมือผมไม่เอาผมติด
ไม่ก็จะทาสบู่
ครับแล้วแต่สบู่ก็ได้โฟมก็ได้นี่เห็นไหมครับที่ไม่ตัดกับตัดเสร็จมันก็ต่างกันนะ
ต่างกันครับต่างกัน
ต่างนะ
ต่างเยอะเหมือนกันแหละ
ต่างกันนะ
ครับ
นี่ คือถ้าไปตัดขาวเลยมันก็ยากน้อย
ครับ
ดูฝั่งนี้ก็ดูวิธีกันนะครับเนี่ย
ดูวิธีการดูวิธีการ
ผักมาดูชัดๆเลยมุมนี้ชัดที่สุดเลย
ครับ
เห็นไหมครับ การ
นี่ขับรถบิ๊กซีนะครับผม
ปืด ขับรถบิ๊กซีขับรถโลตัสไปหมดเลยนี่คนนี้
ต้องรอหน่อย ไปทุกที่เลยใช่ไหม
แมคโคร
แมคโครใช่ไหมของแมคโครประจำ
แมคโครก็ไป แมคโครนี่มันอยู่โคราชก็มีนะ
สองสาขา
สองสาขา
ของโคราชใช่ไหม
ครับ
ของสาขา
นี่ครับกันเสร็จแล้วครับดูครับสรุปครับ ทีนี้ผมจะโกนหนวดครับ
โกนหนวดทำไงทีนี้
โกนหนวดเอ็นเก้าอี้ลง
เองก็ยี่ลงนะครับโกนหนวด
รู้สึกว่าคุณขนายนี่จะพอใจนะตรงนี้
ไปหัวไว้เด้อ
เอาไปหูไว้อีกโอ้โหตายเลย
อย่าไปตัดใบหูออกเดี๋ยวเป็นปลาไหล <laughs> เอาใบหูไว้นะครับอาจารย์อ้อน
นี่ครับทาโฟมครับนี่
ทาโฟมช่างที่ดีต้องทาโฟม
ทาโฟมโฟมนี่ใช้ดีมากทำให้หนวดนุ่ม
ครับ
ทำให้เราโกนแล้วไม่มีเลือด
ครับ
ทำให้เราโกนแล้วเป็นยาฆ่าเชื้อไปในตัว
ถ้าใช้สบู่ล่ะ
ถ้าใช้สบู่ไม่มียาฆ่าเชื้อ
ก็ดีเหมือนกัน อ้าวช่างบางคนก็ยังไม่มีโฟมไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องใช้สบู่ก่อนอาจารย์
ก็อันนั้นก็เห็นด้วยครับ
ครับก็เขาไม่มีอ่ะ
ความเหมาะสมครับ
เอาตามความเหมาะสมดีกว่าเนาะ
ครับตามความเหมาะสมโรงแรม5 ดาวกับโรงแรมจิ้งหรีดคนละอย่างกันครับ ของผมนี่ทุลักทุเลบาร์เบอร์
ถูกต้องอาจารย์ ครับ
ทุลักทุเลบาร์เบอร์
อาจารย์พูดมีเหตุผลนะของพวกนี้มันมีเหตุผล
ครับผม ครับผม
โรงแรมจิ้งหรีดกับโรงแรมใหญ่มันก็ต่างกัน
โรงแรมจิ้งหรีดกับโรงแรม 5 ดาวมันต่างกันครับ
ใช่ครับ
ดูวิธีโกนครับ
เอาวิธีโกนนะครับ
นุ่ม ย้ำย้ำสองทีดึง
ย้ำย้ำสองทีดึงนะ
ย้ำย้ำเพื่อที่จะหาจังหวะมัน ดึง
หาจังหวะเฉยๆ
ครับหาจังหวะ
ใครจะย้ำสามได้ไหม
ได้
ย้ำสี่
ย้ำย้ำตีก็ได้
แล้วแต่
แล้วแต่1 2 3 4ดึงกึบนั่นเห็นไหมครับ
ความถนัดของคน แล้วแต่คนเนาะ
ครับย้ำย้ำอย่างนี้ครับนี่ กันมีดมันจะไปบาดหนวดเขา เวลาหนวดมาสะดุดว่ามันจะเลื่อนแล้วมันจะบาดเลย
ครับ
นั่น ฝั่งนี้ก็เหมือนกันย้ำย้ำเห็นไหมครับ
ครับเห็นครับ
นี่ฝั่งนี้ก็พลิกมีดนิดนึง ย้ำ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 แล้วก็ดึงแก๊ก
ครับ
ย้ำย้ำย้ำแล้วก็ดึง นี่ทำหนังให้ตึง นี่ยำยำยำแล้วก็ดึง
อาจารย์ต้องเรียกว่าทำภาพยนตร์ให้ตึง
ใช่ภาพยนตร์แปลว่าหนัง
หนังก็คือภาพยนตร์ไง
ใช่
อืม
ถ้าภาษาโทรทัศน์เขาเรียก movie
movie
ต้อง
ต้องทำ movie ให้ตรงไอ้ตึง
ทำ movie ให้ตรง
ถ้าไม่ตึง
ถ้าไม่ตึงต้องดึง movie
มันจะเกิดอันตราย
อันตราย
เกิดอันตราย
ครับ
ก็เหมือนคำว่าตีนผมแล้วมันไม่สุภาพ
มันไม่สุภาพ
อาจารย์ก็ต้องใช้คำว่าเท้าผม
ตีนกูวะ
<laughs>
เดี๋ยวก็เคียกเมากันเนาะว่า
แล้วก็คิกเมาส์อ่ะโอ้โหไม่รู้อีกแขกรู้อีก
เดี๋ยวว่าคลิกเมาส์เลยครับนี่ครับ
แขกรู้อีกแขกรู้อีก
แถวนี้มีรับจ้างตืบด้วยนะครับผมมีทีมงานเลยครับผมรับจ้างตืบ
มีคิกเมาส์ด้วย
มีคลิกเมาส์
คิกเมาส์ผมไม่รู้ครับผมแปลไม่ออก
คิกเมาส์ไม่รู้ คลิกเมาส์ต้องมาด้านนี้นะครับต้องย้ายจุดแล้วนะครับ
เฮ้ยโกนคางอันนี้โกนคาง
ถ้าโกนคางต้องไปอยู่ด้านซ้ายของแขกนะครับของนายแบบนะ
ครับผมนี่แล้วก็ดึงผ่ากลางมาก่อน ดึงผ่ากลางมาก่อนมานี่
ครับ
แล้วก็ดึงข้างล่างนี่ขึ้นไปอย่างนี้นี่นี่
ครับ
นี่นี่นี่มารับกับตรงผ่ากลางพอดี
อันนี้เราเอาวิชาการจริงๆนะเราไม่มีตลกโปกฮาครับเพราะมีโกนมันล้อเล่นกันไม่ได้นะมีโกนใช่ไหมอาจารย์
ครับแต่ผม กลัวมากไอ้คิกเมาส์กับตีนกูเนี่ยมันเมามันกลัว
คิกเมา อาจารย์อ้อนกันงานะแปลภาษาอังกฤษได้ไหม kick mouth แปลว่าจูบนะ
อันนั้น
ใช่ไหม
ก็ส่วนหนึ่ง
อาจารย์
ผมรู้แต่ว่าปากต่อปากอะครับ
จูบปากใช่ไหม kick mouth อาจารย์อ้นชอบอีกครับคำว่า kick mouth อุ้ยชอบดีเลยครับชอบใจเลยอาจารย์โอ้ขอบคุณครับเอามา kick mouth ผมเลยอะไร
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาจารย์อ้น
พอแล้วครับพอแล้วไม่ไปแล้วไม่ออกนอกเรื่อง
เดี๋ยวจะขำนะครับเดี๋ยวจะขำมันจะกันยากโกนยาก
มาดู การโกนดีกว่าครับ
ทำดูการโกน มันบางทีมันก็เกินเลยไปเนาะ
ดู ก็หยอกล้อครับหยอกล้อ
มันเป็นวิชาเกินไงของอาจารย์อ้อนวิชาเกินเราไม่ใช่วิชาการเราเอาอะไรเรื่องวิชาการไม่ได้เยอะหรอก
หยอกล้อหยอกล้อ
ตลกโปกฮามันดูชิงร้อยชิงล้านนะครับเนี่ยดูอาจารย์อ้อน
วิชานี่ก็แปลว่ารวดเร็ว
วิชา
วิชาเกินนี่ก็คือเกินเตลิดเขาน่ะ
เตลิดเขา
เร็วเตลิดเขาโพด
เร็วเตลิดเหมือนวิ่งก็วิ่งแบบเร็วเกินไปอะไรวิ่งจนเลยไอ้ที่เขาวัดใช่ไหม
วิ่งก็ ที่เขาวัดไว้ก็เลยกลาย
ที่เขาวัดไว้ก็เลยไม่รู้แพ้เลยชนะแล้วมันวิ่งเลยอ่ะ
ครับทีนี้ก็มันเลยมาเกิดการ service
Service เท่า
คือซ่อมทรงที่ตัดใหม่ก็มีบางที
service มีการซ่อมอีกใช่ไหมครับ service คือการซ่อมแซม
มีการซ่อมอีก อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
การซ่อมแซม
เวลาวิชาเกินมันเตลิดไปต้องกลับมา service ใหม่
แล้วต้องตรวจสอบไหมต้องมี
แล้วก็
QC ไหมครับ
test retest อันนั้นน่ะ
ต้องมี retest
retest ตรวจสอบ
แล้ว QC นี่เขาตรวจสอบเวลาไปส่งของที่แมคโครอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่ ใช่ใช่ใช่ QC
ส่งบิ๊กซีส่งแมคโครอย่างเงี้ยต้องมีการ QC
ใช่ตรวจส อบตรวจสอบดูว่าถูกต้องไหมถูกต้องไหม
ตรวจสอบ นี่ครับมีฝ่ายตรวจสอบนะครับ ผมว่านอกเรื่องไปเยอะนะครับ
ไม่นอกแล้วครับ
อืม
นอกเรื่องไปเยอะแล้ว
ครับไม่นอกเลยครับ supervisor ครับ
เดี๋ยวต้อง kick mouth อีกรอบแล้วอาจารย์
คิดว่าไม่เอาแล้ว ครับพอแล้วพอแล้ว
kick mouth
พอแล้ว
kick mouth ชอบเลยครับชอบเพราะ
วาย
kick mouth แปลว่าจูบนะครับ
ไอติมดีกว่า ไอติมดีกว่าครับ
อาจารย์อ้อนแปลไม่ออกอ๋ออาจารย์อ้อนรู้ด้วยภาษาอังกฤษนะครับ kick mouth แปลว่าจูบ
ไม่ออก kick mouth แปลว่าไอติม
ไอติม
แปลได้ครับ kick mouth แปลว่าไอติม
แปลว่าไอติมนะครับ
อ๋อไอติมที่ผมไม่ smoke หรอก
กูไม่ smoke ไม่ smoke หรอกเนาะไอติม
เออก็พูดง่ายๆเนาะ ไอติม
ครับแล้วจะมีการหั่นข้างบนนี้ไหมครับ
แล้วก็กินนะ
ตรวจสอบเลย
test ให้นิดนึงตรวจสอบให้นิด
retest retest ต้องมี
retest ให้นิดนึง
retest ใช้อะไร retest
ปัตเตอร์เลียนครับ
ปัตเตอร์เลียนนะปัตเตอร์เลียน retest
ครับดูนะครับเนี่ย
มันจะมีการเว้าแหว่งไหมครับอาจารย์อ้อนเนี่ย
นี่เวลา test นี่ทำงี้
ทำอย่างนี้เลยใช่ไหม retest
ให้ถอยลงนิดนึงครับ ถอยลงนิดนึง เห็นไหมบอกแขกให้ได้ฉาก
ถอยลง
แล้วเราก็ทำงี้นี่
ครับ
ดันปลายผมไปดูปลายส่วนที่เกินออก
ครับ
ดันปลายผมไปส่วนไหนที่แลบเอาออก
ครับ
เอาออก ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ดันปลายผมมาส่วนไหนที่เกินเอาออก มาส่วนที่เกินเอาออก
อย่าให้นายแบบตกใจนะว่าลุกขึ้นมาแล้วหมดหัวเลยนะเนี่ยอาจารย์อ้น
ไม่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 มีไม่มี ทีนี้การตรวจสอบที่ดีต้องทำแบบนี้ครับ
มีไหม ทำยังไงการตรวจสอบที่ดีต้องมีน้ำปักควายนะครับ
โดยใช้กระบอก ใช้กระบอก ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาน้ำที่เวลาควายมันเดินเหยียบที่ถนนไงแล้วก็เอามือไปตักมาแล้วก็มาลูบใช่ไหม
เราอย่าไปแปลเราอย่าไปแปลดูสิครับเนี่ย พอเราเช็คที่ดีต้องเอาน้ำใส่นิดนึง
ของอาจารย์อ้อนกันงานก็มีน้ำปักควายนะครับ
นี่ดูวิธีการตรวจสอบผม
การตรวจสอบต้องตรวจสอบอย่างนี้นะ
นี่ ตรวจสอบนี่ทำอย่างนี้
อันนี้ retouch แล้วใช่ไหม
test
retest ไม่ใช่ retouch นะ
retouch มันฉายภาพ
ฉายภาพนะครับผมก็ผิดอยู่เรื่อยเลยภาษาอังกฤษผมผิด
นี่ครับนี่เช็คอย่างนี้นี่
อ๋อ retest อย่างนี้
เอาปัตเตอร์เลียนก็ได้แต่เอากรรไกรก็ได้ ถ้าเช็คแบบ supervisor ช่าง supervisor ช่าง
อันนี้เป็น ระดับ supervisor ด้วย
ครับถ้า supervisor ช่าง
ไว้ตรวจสอบ QC อีกทีใช่ไหม
ครับ
โอ้โห supervisor เลยนะ
ครับตรวจสอบเช็คอย่างดี
โอ้โหตรวจสอบ
เสร็จแล้วครับนี่
ของตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง